เคยไหมครับ ตื่นเช้ามามีน้ำมูกไหลโดยไม่ทราบสาเหตุ ผมคนหนึ่งที่เป็นอาการแบบนั้นนะครับ แต่ตั้งแต่ผมมาทานดีพอต อาการที่เป็นเริ่มดีขึ้นนะครับ เนี่ยผมจะทานให้ดูนะครับ ดีพอตเป็นยังไง ทานแล้วจมูกโล่งนะครับ ดีพอต ผมเป็นภูมิแพ้มา 30 ปี แล้วมาทานดีพอตนี่แหละ รู้สึกอาการเริ่มดีขึ้น จมูกโล่งนะครับ ตื่นเช้ามาที่เป็นหวัดภูมิแพ้เนี่ย น้ำมูกไหลเนี่ย มันเริ่มดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ ผมทานไปนี่นะครับ 6 เม็ดนะครับ แค่นี้รู้สึกมีอาการดีขึ้นอย่างเห็นๆ เลยนะครับ ขอบอกต่อ ขอแชร์ต่อนะครับ ว่าท่านใดที่มีอาการตื่นเช้ามาน้ำมูกไหล หรือคัดจมูก ลองทานดูนะครับ
ดีพอตเหมาะสำหรับผู้ที่มีอาการภูมิแพ้ หอบหืด เหนื่อยง่าย ปอดอักเสบ หายใจไม่เต็มปอด ผู้ที่รับสารพิษจากอากาศเป็นเวลานานๆ ดีพอตประกอบด้วยสารสกัดสูตรเข้มข้น 10 ชนิด เช่น กระเทียม บล็อกเคอรี่ แอปเปิ้ล ซิงค์อะมิโนเอซิดคลอเรต เม็ดลินิน วิตามินซี วิตามินดี โสม ขิง ดีพอตจึงดีสำหรับปอด สายด่วนโทรเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ